I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เทนฮากมีงอนแน่นอนนะครับ มาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับส่วนหน้าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับโพสต์สตอรี่ไอจีโดยยกย่องเจอร์เก้นคล็อปว่าเป็นมันสมองของทีมอย่างแท้จริง หลังผู้จัดการทีมชาวเยอรมันรายนี้พาทีมพลิกนรกเฉือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองหนึ่ง แบบสะใจแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกนะครับ หลังจากคนลงนะครับจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะพลิกนรกช็อกโลกด้วยการเฉือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งทั้งทั้งที่ทีมนั้นเหลือแค่สิบคนโดยหงแดงลิเวอร์พูลครับโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมในนาทีที่ ยี่สิบแปด เฟอร์กิล ฟานไดค์นะครับโดนไล่ออกจากสนามแถมยังตกเป็นรองนิวคาสเซิลอีก หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับสถานการณ์นะครับมองได้ยากมากว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาที่จะคว้าชัยชนะได้แต่กึ๋นของเจอร์เก้นคล็อปหรือว่ามันสมองของเจอร์เก้นคล็อปก็ไปแก้เกมปรับหมากในครึ่งหลังนะครับโดยในครึ่งหลังกลับมาเล่นกันต่อนะครับลิเวอร์พูลก็ตั้งรับด้วยความอดทนนะฮะแล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับฉับฉวยเข้าเล่นงานทางฝั่งของนิวคาสเซิล แต่ในที่สุดนะครับถึงแม้ว่าทีมนั้นตกไปรองอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับกับช่วงเวลาเหลืออีกเพียงแค่สิบห้านาทีเจอร์เก้นคล็อปก็ส่งแนวรุกลงมานะครับซึ่งมันผิดแปลกนะครับที่จริงมันต้องส่งแนวรับก็ส่งแนวรุกลงมากะปิดบัญชีเหมือนกันนั่นก็คือการส่งทางฝั่งของดาร์วินนูนเยสนะครับลงมาแล้วก็เป็นดาร์วินนูนเยสครับเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะครับยิงคนเดียวสองลูกนะครับจากผลงานกระหึ่มโลกขนาดนี้นะครับมาคัส แรชฟอร์ดทนไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมซึ่งถึงกับโพสต์ ไอ จี Story ยกย่องเจอร์เก้นคล็อปนะครับโดยภาพนั้นนะครับเจอร์เก้นคล็อปนั้นเอามือไปแตะที่หัวของเขาโดยสื่อถึงว่านี่คือกลืนของเขาในการแก้เกมนะครับแล้วอย่างนี้นะฮะโอ้โหทางฝั่งของเอริก เทนฮากจะ คิดยังไงล่ะฮะมีงอนหรือเปล่านะครับโอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ทุกคนนะฮะเห็นกันทั่วโลกนะครับว่าการแก้เกมของเจอร์เก้นคล็อปเป็นยังไงนะฮะแรชฟอร์ดเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ไม่ชอบ อ่าทางฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแต่เขาทวิตเตอร์แบบนี้มานะฮะก็คงจะมีความชื่นชอบในเรื่องของการแก้เกมนะฮะส่วนมีแฟนๆถามมาว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมาคัส แรชฟอร์ดนะครับโพสต์จริงนะฮะตอนตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะที่ดาร์วินนูนเยสยิงเข้านะฮะซึ่งเขาโพสต์ใน ไอ จี Story แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดการลบออกนะฮะ ก็มีแฟนบอลก็ไปแคปภาพมานะครับก็เป็นจังหวะที่อ่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะแรชฟอร์ดเขาก็ดูบอลอยู่แล้วนะฮะ ช็อตเปลี่ยนเกม เอ็ดดี้ฮาวซูฮก อาริชอนเบเกอร์เซฟลูกยิงของอาร์มิลอนสาริกาดงนะครับชี้ว่าช็อตเซฟของนายประตูหงแดงนั้นเป็นการเซฟที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมาเลยนะฮะ เอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือของนิวคาสเซิลชื่นชมช็อตเซฟลูกยิงของอาริชอนเบเกอร์ว่ายอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยเห็นมากับตาของตัวเอง ทัพสาริกาดงมีโอกาสนี้ไปเป็น สองศูนย์ ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คด้วยสกอร์ที่ได้เปรียบกับตัวผู้เล่นหลังจากเวอร์จิล ฟานไดค์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามนับตั้งแต่ยังไม่ถึง สามสิบ นาทีแรกของเกมเลยซ้ำโดยโอกาสจะแจ้งของมิเกลอาร์เมลอนที่ซัดด้วยซ้ายเต็มๆข้อนะฮะในกรอบเขตโทษก่อนที่จะโดนอาริสันเบเกอร์ปัดไปชนคานก่อนลุกขึ้นมาตบบอลทิ้งไปด้วยอย่างยอดเยี่ยมนะฮะก่อนที่ลิเวอร์พูลจะยังคงอยู่ในเกมและพลิกกลับมาเอาชนะด้วยสองประตูช่วงท้ายเกมของดาร์วินนูเยส ช็อตเซฟของอลิสันเบเกอร์ที่ปัดลูกยิงของมิเกลอาร์มิลอนไปนั้นมันคือช็อตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ผมเคยเห็นมาด้วยตาของตัวเองเอ็ดดี้ฮาวกล่าวทิ้งท้าย ถ้าหากไม่ได้อลิสันเบเกอร์ก็คงจะโดนนำไป สองศูนย์ แล้วนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรา เจมี่ กาลเกอร์แจ้งนะครับเหตุผลที่ซาร่าไม่อยากย้ายหนีลิเวอร์พูลในตลาดสมัยนี้โมฮาเหม็ดซาลาห์มีข่าวเชื่อมโยงกับอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียโดยพวกเขาพร้อมทุ่มเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เพื่อเป็นค่าตัวของดาวยิงทีมชาติอียิปต์แต่เจมี่ กาลเกอร์เขามองว่าการที่มีข่าวออกมาในช่วงนี้เป็นเรื่องที่สายเกินไปแล้ว เจมี่ กาลเกอร์นะครับกูรูลูกหนังของสเก็ตสปอร์ตเชื่อว่าการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียของโมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวยิงของลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นเรื่องที่สายเกินไปแล้วและยังกล่าวอีกว่าค่าตัวของซาลาห์จะต้องมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์อีกด้วยสตาร์ทีมชาติอียิปต์ตกเป็นเป้าหมายของอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยพวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ให้กับทีมหงส์แดงพิจารณาพร้อมกับมอบคะแนนในระดับท็อปของลีกอีกด้วยนะครับซึ่งเจมี่ กาลเกอร์ก็ไม่คิดเช่นนั้นผมคิดว่ามันต้องมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะผมไม่อยากจะบอกว่า ในอายุขนาดนี้ควรที่จะมีค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ผมไม่คิดว่าจะแค่หนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่ๆคุณไม่สามารถหาคนมาแทนที่ซาร่าได้ด้วยเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรอกนะพวกเขาอาจจะเสนอค่าตัวที่บ้าคลั่งเข้ามาแต่ผมพูดเลยว่าตอนนี้มันสายไปแล้วสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้ถ้าพวกเขามาเร็วกว่านี้บางทีเราอาจจะมานั่งคิดกันถึงเรื่องนี้ เพราะนี่คือรูปแบบที่พวกเขาเคยทำมาก่อนผมไม่คิดว่าซาร่าจะย้ายไปไหนหรอกผมคิดว่าซาร่าจะคงไม่ไปไหนเพราะในช่วงเวลานี้ตลาดของมันสายเกินไปแล้วผมว่ามันจะไม่จำเป็นที่โมซาลาห์จะต้องย้ายทีมและสิ่งที่อยากจะสื่อคือซาร่ามีความคล้ายคลึงกับโรนัลโดอยู่บ้างผมคิดว่าซาร่าจะยังสามารถเล่นในระดับที่สูงจนถึงช่วงปลายสามสิบนู่นเลยซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะยังคิดว่าเขายังสามารถเล่นได้อีก สามถึงสี่ ปีเจมี่ กาลเกอร์กล่าว Official นะครับเวอร์กิล ฟานไดค์จะติดโทษแบนเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น จากการทำ Personal Foul จนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมเมื่อวานนี้ที่พบกับนิวคาสเซิลโดยยืนยันจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกโดยฟานไดค์นะครับจะพลาดเกมพบกับแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ แต่จะกลับมาลงสนามได้หลังพักเบรกทีมชาติในเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะครับซึ่งก็โดนแบนแค่หนึ่งนัดนะครับสำหรับเวอร์กิล ฟานไดค์ หากลิเวอร์พูลเสียโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับเปิดห้าตัวแทนที่หงแดงควรพิจารณาตัวแทนโมซาลาห์เปิดห้ารายชื่อตัวแทนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนตัวแทนของโมฮาเหม็ดซาลาห์ในอนาคตของปีกชาวอียิปต์ที่ตัดสินใจย้ายไปเล่นกับอัลอิติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบียก่อนปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับ ลิเวอร์พูลสุ่มเสี่ยงที่จะเสียแกนหลักไปอีกรายหลังมีรายงานมาว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าต้องการย้ายไปเล่นกับอัลอิติฮัดเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆในลีกซาอุดิอาระเบียซาลาห์ตกเป็นข่าวกับอัลอิติฮัดมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมหลังจากทีมแกร่งของแห่งศึกซาอุดิโปรลีกทีมนี้พร้อมทุ่มเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวนะครับ ต่อกรณีดังกล่าวนะครับทำให้หงแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแข้งหลายรายที่พร้อมไปเก็งเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ทันก่อนตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้และนี่คือห้าแข้งที่ลิเวอร์พูลควรพิจารณามาแทนโมฮาเหม็ดซาลาห์ในอนาคตนะครับ คนที่หนึ่ง เฟเดริโก เคียซ่าจากยูเวนตุส ชื่อของเคียซ่าเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านี้แล้วและตอนนี้เจ้าตัวก็มีข่าวพัวพันกันอีกครั้งหากสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลต้องเสียโมซาลาห์ไปจริงๆปีกทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบห้า ปีก็ถือเป็นแข้งที่ยอดเยี่ยมและเต็มเปี่ยมไปด้วยทักษะความเร็วการจบสกอร์ที่เฉียบคมแม้ว่าเจ้าตัวเคยจะมีอาการบาดเจ็บหนักเล่นงานมาในซีซั่นก่อน แต่เริ่มจะคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วในการเล่นกับยูเวนตุสในซีซั่นนี้ สอง เลรอยซาเน่จากไบเยิร์นมิวนิกนอกจากเคียซ่าแล้วชื่อของเลรอยซาเน่ก็มีชื่อเข้ามาติดโผลำดับต้นๆโดยเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเตรียมพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมหลังจากดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วสมัยเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับยังเหลือสัญญาผูกมัดกับเสือใต้อีกสองปี เจ้าตัวย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบ โดยลงเล่นทุกรายการไปแล้วให้กับเสือใต้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดทำได้ สี่สิบ ลูกและ สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ซึ่งดูสไตล์การเล่นน่าจะเข้ากับระบบของเจอร์เก้นคล็อปไม่ยากนะครับ คนที่สาม จาร์ลอตโบเวน เวนแฮม โบเวนกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดคนหนึ่งซึ่งเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาแล้วด้วยโดยในเวลานี้เจ้าตัวก็อยู่ในช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้ง โดยมีส่วนสำคัญนะครับช่วยให้เวนแฮมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในซีซั่นที่แล้ว ดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีมีทีเด็ดอยู่ที่ความเร็วสามารถพาบอลไปได้ดีพร้อมมีวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้หงแดงอาจจะต้องทุ่มเงินมหาศาลเพราะถือเป็นขุนพลเอกของเดวิดมอยส์ณตอนนี้เลย สี่ เบริยอง เอ็มบิโมจากเบนฟอร์ด เอ็มบิโมนะครับสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกองหน้าที่ได้รับการจับตามองในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนับตั้งแต่ที่ผ่านเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานของหอกเลื่อนน้ำหอมไม่ได้ด้อยไปกว่าไอเวนทูนี่กองหน้าตัวเก่งของทีมเลยแม้แต่น้อยโดยเจ้าตัวเป็นแข้งสารพัดประโยชน์เล่นในทั้งกองหน้าตัวเป้าและริมเส้นทางฝั่งซ้ายที่มีทั้งความเร็วความดุดันแข็งแกร่งพาบอลตะลุยไปข้างหน้าได้ดีซึ่งดีลนี้หงแดงอาจไม่ต้องทุ่มเงินมหาศาลเหมือนกับดีลอื่นๆที่อยู่ข้างต้นนั้นนะฮะนอกจากนี้สแตนคาริมอร์อดีตกองหน้าทีมลิเวอร์พูลยังออกมาสนับสนุนให้เรดเมเชียนควรพิจารณาคว้าตัวกองหน้ารายนี้อีกด้วยหากต้องเสียโมซาลาห์ออกไปโดยมองว่านักเตะมีศักยภาพคู่ควรอย่างมาก คนสุดท้ายคนที่ห้าลุยเอนริเกจากเรอัลเบติสชื่อของเอนริเกที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาแล้วเช่นเดียวกันโดยนักเตะเพิ่งย้ายมาจากฟูมิเนเซ่มาอยู่กับเรอัลเบติสเมื่อฤดูกาลที่แล้วและโชว์ผลงานโดดเด่นในทันทีจากผลงานการยิงสามประตูกับเจ็ดแอสซิสต์จากสี่สิบสามเกมในทุกรายการช่วยต้นสังกัดผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกแต่นี้คาดการณ์ว่านักเตะมีค่าตัวอาจไม่สูงมากนักที่ราคา ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่น่าลงทุนกับดาวเตะในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี และยังมีเวลาที่จะพัฒนาฝีเท้าขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ